สยามทอล์กสนับสนุนโดย แป้งมิสทีน No. 1 Diamond แป้งนำเข้าจากเกาหลี ปตท.เติมความผูกพันคู่คนไทยตลอดไป บีทาเก้นมีประโยชน์ต่อคุณและมีส่วนช่วยในการขับถ่ายไขมัน 0% บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด แชมพูฟอลเลสป้องกันผมหลุดร่วงฟอลเลสต้องใช้ถึงรู้วุ้นเส้นตราต้นสนต้นถั่วต้นไผ่เหนียวนุ่มอร่อยนานตระกูลเดียวกันทำอะไรก็อร่อย
คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงระบบความปลอดภัยในยวดยานพาหนะแล้วก็คงหนีไม่พ้นเกี่ยวกับเรื่องของระบบเบรกเพราะถ้าหากระบบเบรกไม่ดีหรือว่าผ้าเบรกไม่ดีนะครับก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุก็จะนำมาซึ่งความเสียหายไม่ว่าจะเป็นชีวิตหรือว่าทรัพย์สินก็ตามปัจจุบันนะครับอุตสาหกรรมในการผลิตผ้าเบรกนั้นมีการก้าวหน้าขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้วด้วยนาโนเทคโนโลยีครับ นะ นี่ขับรถอย่างนี้ได้ยังไงโอ้โหแย่เลย คุณชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ด้านหลังของผมทั้งหมดนี่คือผ้าเบรคนาโนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผ้าเบรคนาโนนี่คุณผู้ชมทางบ้านอาจจะยังไม่รู้ว่าคืออะไรครับ
ผ้าเบรคนาโนจริงๆแล้วตัวนี้เราใช้วัสดุนะครับที่เป็นส่วนผสมของนาโนนะครับเข้าไปช่วยปรับปรุงประสิทธิภาพการเบรกของผ้าเบรกทำให้ผ้าเบรกดังกล่าวเนี่ยประสิทธิภาพดีตั้งแต่เริ่มต้นใช้งานเรื่องของประสิทธิภาพการเบรกจะสม่ำเสมอทุกช่วงอุณหภูมิเลยตั้งแต่เริ่มเบรกจนถึงอุณหภูมิสูงๆโดยปกติแล้วผ้าเบรกนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยข้อเสียของผ้าเบรกคือเวลาเราเริ่มใส่ผ้าเบรก เขาจะบอกว่าต้องมีการ run-in 300-500 กิโลเมตรแรกนะครับอย่างที่2ก็คือเมื่อผ้าเบรกร้อนจัดๆนะครับก็จะเริ่มลื่นหรือที่เราเรียกว่าการ
อ๋อ
fade ชั่วคราวก็คือว่าเป็นการลื่นชั่วคราวเมื่อมันร้อนพอมันเย็นมาใหม่มันก็ใช้ดีเหมือนเดิม
คือถ้าเกิดใช้ผ้าเบรคนาโนเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ต้องมี run-in แล้วคราวนี้
ครับผม
เพราะว่าหน้าสัมผัสจะแบบว่าพอเหยียบปุ๊บติดปั๊บเลยแล้วแบบนี้กว่าจะมาเป็นผ้าเบรคนาโนเนี่ยมีการวิจัยหรือพัฒนาเนี่ยมันนานขนาดไหนครับพี่ครับ
ก่อนที่เราจะออกตลาดเราวิจัยและพัฒนาร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคณะวิศวกรรมศาสตร์แล้วก็บริษัทสยามเอ็กเทคนะครับเป็นเวลา 2 ปีสุดท้ายเราก็ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติด้วยเช่นกันครับ
ครับ ผลการตอบรับเป็นไงบ้างครับพี่ครับ
ตอนนี้ดีครับลูกค้าที่ใช้ไปก็ส่วนใหญ่ติดใจ
พูดแบบนี้นะครับเชื่อได้ว่าคุณผู้ชมอาจจะอยากจะดูกระบวนการการผลิตเดี๋ยวรบกวนพี่มีชัยพาไปดูกระบวนการการผลิตได้ไหมครับ
ครับ ครับยินดีครับ
พี่มีชัยครับ กระบวนการการผลิตผ้าเบรคนาโนนี่มีกระบวนการยังไงบ้างครับพี่ครับ
ครับ ก็กระบวนการผลิตผ้าเบรกนะครับเริ่มต้นด้วยการคัดสรรวัตถุดิบนะครับ
คัดสรรวัตถุดิบ
ครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มา ผสมตามสัดส่วนที่เราระบุไว้นะครับก็มาผสมในเครื่องผสมเคมี
ครับ
นะครับซึ่งหัวใจของการผสมเคมีเนี่ยด้วยความที่ผ้าเบรกมีความหลากหลายของวัสดุนะครับ
ครับ
มีวัสดุที่เป็นไฟเบอร์เป็นเส้นใยดังนั้นเนี่ยเราต้องอาศัยรอบการปั่นที่เร็วมากๆนะครับทุกวันนี้เราใช้เป็น
อ๋อ
6,000 รอบต่อนาทีนะครับก็เรียกว่า speed สูงมากๆเลยซึ่ง
ครับ
โม่ผสมเนี่ยก็ต้องเป็นโม่ผสมแบบพิเศษนะเราใช้ตัว วัสดุประเภทนาโนเข้าไปเพิ่มไป modify ตัวผ้าเบรกนะครับให้มันมีคุณสมบัติที่ดียิ่งขึ้นความต่างของกระบวนการผลิตก็จะไม่ค่อยต่างจากเดิมเท่าไหร่ครับ
อ๋อ อ๋อเจ้าส่วนผสมนี่เองที่ทำให้แบบเวลาเราเหยียบปุ๊บติดปั๊บ
ใช่ครับ
แล้วก็มีค่าที่แบบคงที่อยู่ตลอดเวลา
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อแล้วแบบนี้ทางสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติเนี่ยเข้ามาสนับสนุนตรงจุดไหนบ้างของผ้าเบรคนาโนครับ
ครับ ครับ การสนับสนุนของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะครับเราได้รูปแบบการสนับสนุนประเภทการศึกษาความสามารถในการแข่งขันที่จะเอาผ้าเบรคนาโนตัวนี้นะครับเข้าไปขายในยุโรป
นี่คือเป็นส่วนที่สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติเข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยสนับสนุน
ใช่ครับ
โครงการผ้าเบรคนาโนก็เป็นอีกโครงการหนึ่งของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือสนช. ที่มีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีนาโนเข้ามาผสมผสานเพื่อจะทำให้ผลิตภัณฑ์ที่ได้มีความแตกต่างจากผลิตภัณฑ์อื่นๆที่มีอยู่ในท้องตลาดทั่วๆไปโดยโครงการนี้เรามีการนำผงยางนาโนเข้าไปผสมกับทางด้านของผ้าเบรกซึ่งจะทำให้ผ้าเบรกมีพื้นที่ผิวมากขึ้นอันนี้ก็จะเป็นฤทธิ์ของนาโนที่จะเพิ่มพื้นที่ผิวหมายความว่าเมื่อผ้าเบรกสัมผัสกับจานเบรกก็จะทำให้มีการกระจายความร้อนทำให้มีประสิทธิภาพในการเบรกดีมากขึ้น ซึ่งโครงการนี้ทางด้านผู้ประกอบการก็เข้ามาขอรับการสนับสนุนจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติในการซึ่งจะตรวจสอบประสิทธิภาพของผ้าเบรคนาโนจะมีประสิทธิภาพดีมากน้อยเพียงใดเมื่อเทียบกับผ้าเบรกทั่วๆไปซึ่งผลตอนนี้ก็ออกมาชัดเจนแล้วว่าการใช้ผ้าเบรคนาโนส่งผลให้ประสิทธิภาพในการเบรกนี้ดีมากขึ้น ในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์นวัตกรรมหรือนวัตกรรมด้านบริการหรือด้านการตลาดที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ รวมถึงเรื่องของการนำเสนอรูปแบบธุรกิจใหม่ๆซึ่งนวัตกรรมนี้ที่จริงแล้วจะเป็นการผสมผสานของศาสตร์หลายสาขาวิชาไม่ว่าจะเป็นทางด้านของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีรวมถึงการจัดการการเงินการลงทุนซึ่งถ้าเราสามารถที่จะผสมผสานหรือให้มีการเชื่อมโยงกันของวิทยาการสาขาต่างๆก็จะทำให้เราสร้างนวัตกรรมได้เป็นผลสำเร็จสำหรับผู้ที่สนใจที่จะประกอบธุรกิจนวัตกรรมท่านสามารถจะติดต่อสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติได้ที่ www.nia.or.th ซึ่งท่านสามารถจะดาวน์โหลด ข้อมูลเพื่อจะส่งข้อเสนอโครงการนวัตกรรมแล้วทางด้านเจ้าหน้าที่เราก็จะตอบกลับภายในเวลาไม่เกิน1อาทิตย์นะครับเพื่อจะดูว่าโครงการของท่านมีความเป็นนวัตกรรมไหมมีแผนธุรกิจแผนลงทุนที่ชัดเจนหรือเปล่าการอนุมัติก็เกิดขึ้นภายในระยะเวลาไม่เกิน2อาทิตย์อันนี้ก็จะเป็น หลักการทั่วๆไปในการนำเสนอโครงการนวัตกรรม
คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านนะครับ อาจจะยังไม่มั่นใจในผ้าเบรคนาโน วันนี้มั่นใจได้เลยนะครับ เพราะว่ามีเครื่องทดสอบแล้วพี่มีชัยครับเครื่องทดสอบด้านหลังนี้มีชื่อว่าอะไรครับ
เป็นเครื่องเบรกไดนาโมมิเตอร์นะครับซึ่งเรานำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเมื่อปลายปี 2550 นะครับซึ่งปัจจุบันเราก็ใช้ test เพื่อรับรองตัวผลิตภัณฑ์ผ้าเบรคนาโนก่อนออกสู่ตลาดเช่นเดียวกัน
แล้วก็ทดสอบผ้าเบรกหลาย ๆ ตัวด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
เห็นบอกว่าเครื่องนี้เจ้าตัวนี้นี่มีมูลค่าประมาณเท่าไหร่ครับพี่
เครื่องตัวนี้นะครับมูลค่าประมาณ 30 ล้านนะครับ
แล้วก็ได้ข่าวว่าเครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องแรกแล้วก็เครื่องเดียวนะครับในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยทีเดียวใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับเครื่องทดสอบตัวนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นการจำลองการเบรกจริงๆของรถแต่ละรุ่นนะครับอยู่บนเครื่องนะครับดังนั้นจะวัดได้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นประสิทธิภาพการเบรกในแต่ละความเร็วนะครับแต่ละช่วงว่าจะเหยียบเบรกแรงเหยียบเบรกเบารวมทั้งมีการฉีดน้ำด้านในนะครับเพื่อจะดูว่าเมื่อมันฉีดน้ำแล้วเนี่ยประสิทธิภาพการเบรกเมื่อโดนน้ำเป็นยังไงนะครับจะมีท่ออยู่ด้านใน
ครับ เหมือนการจำลองในการเบรก
จริงๆนะครับว่าเมื่อมีฝนตกลุยน้ำจะเป็นยังไงความเร็วสูงสุดที่เรา
อ๋อ
test คือประมาณ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เครื่องตรงนี้นี่บอกค่าเมื่อสักครู่ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับก็คืออย่างที่เรียนว่าตรงนั้นมีเซ็นเซอร์แล้วก็นำค่าทั้งหมดมาประมวลผลในเครื่อง
และนี่นะครับก็เป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นนะครับด้วยมันสมองแล้วก็ฝีมือของคนไทยนะครับเชื่อแน่ว่าถ้าเกิดเราได้รับการสนับสนุนวิจัยและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง น่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากกับประเทศไทยนะครับอย่างนวัตกรรมผ้าเบรคนาโนนะครับช่วยในเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจโดยรวมทีเดียวเลยละครับทางรายการสยามทูเดย์นะครับก็ขอสนับสนุนทุกนวัตกรรมใหม่ๆทุกความคิดใหม่ๆนะครับเพื่อสังคมไทยของเรานะครับตอนนี้กลับไปที่ห้องส่งกันเลยดีกว่าครับ
ว่านบอกว่าอะไรอ่ะ
อ่า
นี่นะคะ
นี่ใช้ได้ดีจริงๆนะ
นี่เขาให้มาฟรีป่ะคุณว่าน
ให้มาฟรี
ลองใช้แล้วใช่ไหมคะ
ให้มาทดลองใช้แต่ยังไม่ได้ลอง
เออไม่เคยมาเผื่อแผ่เพื่อน
เอา นั่นน่ะสิ
ฝูงเลย
เดี๋ยวไปเอาที่รถให้เลย
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนเลิกรายการเดี๋ยวตามไปเอา
เอาเหรอ โอ้โห
ยังไงก็ต้องขอบคุณ SMS นะคะที่ส่งเข้ามาให้กับพี่แบมแล้วก็พี่โบ๊ทขอบคุณแทนพี่แบมพี่โบ๊ทด้วยความน่ารักมากๆเลยนะคะ
นะครับช่วงหน้าครับช่วงหน้าเรื่องของความปลอดภัยไปเรียบร้อยแต่เรื่องของการอิ่มท้องและอร่อยเนี่ยต้องรอครับเพราะว่ามีเมนูชื่อแปลกแต่รสชาติดี
นั่นก็คืออะไรคะ
ไก่เดือนหงาย
โอ้โหหน้าตาจะเป็นยังไงเราไม่ทราบจริงๆ
ต้องทำเฉพาะเดือนหงายหรือเปล่าเดือนมืดทำไม่ได้ข้าง
หรือว่าไก่นอนหงาย
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> เดี๋ยวติดตามชมช่วงหน้าก็แล้วค่ะเดี๋ยวเมนูเขาเสียกันพอดีช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ
อีกสักครู่ครับ
<chuckles>